สวัสดีครับ ผม Bay Riffer และนี่คือเกม Into the Haze เกม Survival เอาตัวรอดฝีมือคนไทย จากบริษัท M-Soft Studio มาเริ่มกันเลย เขาทักมาบอกว่าพี่เบย์ไปลองเล่นดูแล้วก็ให้คีย์มา แล้วก็ด่าได้เลยเต็มที่ คืออยากให้ผมด่าว่างั้นเถอะ โอเคมา เดี๋ยวจัดให้งามๆ เอาเบิ่มเบิ่มคือลือ เอาให้สะดุ้งเลย <laughs> อะไรเนี่ย stash backpack backpack กูไม่มีนะนี่ตัวเปล่า ผมคงไม่ด่า ด่าไปมันก็ได้แค่สะใจ เอาเป็นติแล้วกัน ติชมเพื่อเอาไปปรับปรุง แต่ถ้าจะให้ดีผมว่าคุณน่าจะชอบติมิยาแบดมากกว่านะ ติมิยาแบดนี่คนไทยชอบมากครับ ผมรู้ว่าคุณเข้าใจ มันต้องซ่อมอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยกูไม่มีของ lockpick ดี ไอ วาย ไม่มี ต้องหาก่อนแหละ Barrel เอาไว้จุดไฟเพื่อไออุ่น แล้วก็ทำอาหาร ไม่มีของต้องไปหาก่อน มาแนวฟาร์มอีกแล้ว เศษไม้ ในตู้ก็มี bandage lockpick ไม่มี โอเค นี่อะไรเนี่ย workbench กูไม่มี ต้องซ่อมก่อน กองไม้ คือเราเอาตัวรอดจากชั้นดาดฟ้านะครับ เราเป็นผู้รอดชีวิตจากอะไรบางอย่างที่ต้องติดอยู่ชั้นดาดฟ้าของตึก ออกไปไม่ได้ รอความช่วยเหลือ ต้องมีชีวิตรอด workbench ทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้โห แล้วแล้วใน ยู ไอ แม่งเต็มจอไปหมด อย่างหนึ่งที่ต้องแก้นะครับ User Interface เอาออกซะ อย่างนี้มันรกมากเลย ถ้าคุณอยากจะแสดงว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง ให้ผู้เล่นเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วกด E เพื่อแสดงดีกว่า ค่อยเด้งขึ้นมาโชว์ แบบนี้มันรก นี่อะไรกับดักหนู อ๋อ คือแบบเราติดอยู่ในตึกดาดฟ้า ไม่มีอะไรจะแดก ต้องอาศัยหนูจากกองขยะเท่านั้น ขยะลอยฟ้า อันนี้ต้องใช้เลื่อย ไอ้มันมันกันประตูอยู่อะ อาจจะเลื่อยแล้วเข้าไปได้ ต้องลองต้องลอง เนี่ยอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เลยครับ ยู ไอ แก้ซะ เยอะมาก ลกจอ อ๋อ นี่บาร์ E กูถึงสุดตั้งนานแล้วของเพิ่งจะเข้าตัว <laughs> ช้าไป เอาให้มันพอดีกันดิ ไปแก้ดีเลย์มา เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเกมอะไรนะครับ ยู ไอ น้อยได้เท่าไหร่ยิ่งดี อย่าใช้เยอะ นอกจากมันจะทำให้ผู้เล่นสับสนแล้ว มันยังทำให้หน้าจอดูสกปรกอีกด้วย อาจจะเป็นเพราะผมเป็นพวก minimalist ด้วยมั้งชอบความเรียบง่ายเลยวิจารณ์อย่างนี้ อันนี้ในมุมผมนะ ลองไปพิจารณาดู กด E เพื่อดึงของออกมา ผมว่าเปลี่ยนจากปุ่ม E เป็นปุ่ม F ดีกว่านะ ไหนๆปุ่ม F มันก็เป็นมีมละ Press F เพื่อทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เปลี่ยนเป็นปุ่ม F แล้วเอาตัว E ไปใช้อย่างอื่น เช่นเปิดกระเป๋า เออ เปิดกระเป๋ากดอะไรวะ ไม่ใช่ I กดแท็บ โอเค งั้นเดี๋ยวนะ มีของสวมใส่ด้วยเหรอ หัวอาวุธ backpack มี stat มีเอฟเฟกต์สถานะ มีของ โอเค เราได้เลื่อยหักๆมาอันนึงละ แล้วเราจะทำไงให้มันใช้ได้วะ เราต้องซ่อมโต๊ะก่อนปะ ลองกลับไปดูซิ อืม โต๊ะก็ซ่อมเลื่อยไม่ได้ โอเค repair อ๋อ คืบหน้าว่ะ Saw blade ขาด two part อีกสี่ชิ้น ไปหามา เดี๋ยวช่องเรามีจำกัด ต้องคอยวิ่งแล้วเอาของมาใส่ อ๋อ ของที่อยู่ในชั้นวางก็นับเป็นอุปกรณ์ craft ได้เหมือนกัน ไม่ต้องพก อ่า อันนี้ก็ดี อันนี้ใช้ได้ มันยังเข้าใจได้ไง ว่าเออ ของอยู่ใน ของอยู่ในความครอบครองของเรานะ หยิบมาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่ากัน ขวดเปล่า เผื่อเอาไว้ใส่น้ำ เฮ้ย มันมีแถบความหิวกับความกระหายด้วย แล้วก็ความง่วง แล้วก็ความเงียน เอ้ย ไม่มี ความง่วง แล้วก็ความหนาว มีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้อง งั้นเราต้องรีบลงมือละ Container garden ต้องเอาเมล็ดมาหว่าน อ๋อ ถือว่ามึงโชคดีนะเนี่ย มาติดอยู่บนยอดตึกที่มัน <laughs> มีแปลงผัก ให้ปลูกแดกได้ Tool part อ้าว โอเค เราได้ tool part แล้ว ครบแล้ว เอาไป craft เลื่อยกันดีกว่า หยิบของใกล้ตัวมาก่อน แล้วบนดาดฟ้าอย่างนี้ถ้า craft เอ้ย ถ้าฟาร์มของหมดแล้วมันจะทำยังไงอะ อย่าบอกนะไม้ spawn ได้ อันนี้กูตบเลยนะ ถ้าเจอตัวจริงนี่เดินไปตบเลย <laughs> เอาอะไรคิด แต่ไม่ คงไม่หรอก เราเชื่อใจนายวะ เอ่อ store all เราเชื่อใจนายว่านายเอาความสมเหตุสมผลมาใส่กับเกมนี้ โอเค ขาดอีกชิ้น water filter เอาไว้กรองน้ำ อ่ะ ครับมา แล้วมันใช้ยังไงวะ usable homemade filter เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน ยังไม่ค่อยหิวน้ำเท่าไหร่ ยังได้อยู่ เก็บคลิกขวา เอ้ย double click ได้ อืม ถ่ายของออกแล้ว วิ่งขึ้นชั้นบน เผื่อมีของดี เศษเหล็กสี่ชิ้น อะไรเนี่ย I need help getting out of here. Rescue อ๋อ อีกสิบสองวันจะมีความช่วยเหลือมา ต้องเอาปืนพลุยิงเรียก ภายในวันที่สิบสี่ ไม่งั้นมันจะไม่มาช่วย อ๋อ มีเวลาจำกัดเว้ย เราจะมาอ้อยอิงไม่ได้ ใช้เลื่อยตัด โอเค รีบหาของ เดี๋ยวคงได้เข้าไปในตัวตึกแน่ๆเลยว่ะ เพราะไม่งั้นของหมด ถ้าไม้สปอนได้นี่กูเลิกเล่นจริงอะ ไม่ใช่ละ อ้าว นี่ไงได้เมล็ดอะไรมา เอิร์บรูท เดี๋ยวลองไปปลูกดูซิ ของกองใหญ่ใช้เวลาหยิบนาน เนี่ย บาร์เต็มตั้งนานละ ของจะเข้าตัว ไปแก้ delay มาครับ ให้มันชนปุ๊บเข้าปั๊บ มันจะได้ลื่นไหล โอเค นั่นไง ยู ไอ มองไปนู่นยังเห็นเลย เนี่ย เห็นมาแต่ไกล เอาไว้ผู้เล่นเดินเข้าไปใกล้ค่อยแสดงครับ อย่างนี้มันล็อกจอ อยากให้ด่าเองนะ <laughs> เราจะด่าแบบตรงไปตรงมา ด่าด้วยเหตุผล โดยที่ไม่หยาบด้วย อืม ใส่เมล็ดลงไป แล้วใช้น้ำอะไรวะเนี่ย มีแต่ขวดเปล่า มีน้ำสกปรกอยู่มั้ง เมื่อกี้มันเห็นผ่านๆนี่ไอ้ ยู ไอ ตัวนี้มันยังอยู่อยู่เลยอะ <laughs> กูออกมาตั้งไกลแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แก้ให้มันน้อยที่สุด เท่าที่จะน้อยได้ โอเค เลื่อยมาแล้ว craft เลย fabric เอาไว้ทำไมไม่รู้แต่ craft เลย หน้ากาก เอาไว้กรองอากาศเป็นพิษ อ่ะ มีไว้ มีไว้ โอเค ติดตัวไว้ไม่เสียหลาย เก็บให้หมด เอาเลื่อยมา ไปไล่เลื่อยของกันดีกว่า มีอะไรที่เรายังไม่ได้เลื่อยบ้าง เฮ้ย เรามีโต๊ะแล้วเนี่ย Water filter ต้องใช้น็อตสี่ตัว ใช้ fabric โอเค เราจะได้กรองน้ำได้ เฮ้ย เราเริ่มหิวแล้ว เริ่มหิวน้ำ เลื่อย จัดมา เลื่อยไม้เพื่อเก็บของ เออ แอนิเมชันตอนเลื่อยโอเคผ่าน อันนี้ไม่ตำหนิครับ อันนี้ work Base Camp Floor สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก เลื่อย อ่ะ กูมีพอดีเลย Unlock สามแปด ต้องใช้ crowbar โอเค งั้นเราก็ลอง entrance นี่คือตรงที่เราอยู่ใช่ไหม ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ตรงไป ตรงนั้นมีทางออกอีกปะ เดี๋ยวลองดู ไป เฮ้ย เข้าตึกได้ด้วยว่ะ งั้นแสดงว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ควัน ปอด แล้วยังไงเนี่ย ตู้ เอ ที เอ็ม เฮ้ย ลด ลดเรื่อยๆ Black Max อ๋อ ใช่ใช่ใช่กองอากาศ กองอากาศ นี่นี่นี่ ใส่ โอเค มีแอนิเมชันตอนใส่ให้ด้วย แจ๋ว หาน้ำดื่ม เราควรจะหาน้ำดื่ม โห แม่ง มันไฟไหม้ในตึกนี้หรือไงวะ แล้วมันจะถล่มไหมเนี่ย Empty bottle ไม่มีน้ำให้กูดื่มเลย ดื่มน้ำส้มได้ไหม กูว่าอย่า เขาว่าคนเราถ้าดื่มน้ำเยี่ยวสามารถมีชีวิตรอดได้ เหมือนเคยเห็นปรากฏในข่าวต่างชาติ ตึกถล่มแล้วดื่มเยี่ยว อยู่รอดจนมีคนมาช่วยอ่ะ มันจะหยีหน่อยแต่ว่ารอดนะครับ บอกเลยว่าผมไม่กล้าว่ะ <laughs> ถ้าไม่ไกลตายจริงๆ ผมจะไม่ทำอย่างนั้น เดี๋ยวเราไถห้องน้ำให้หมดก่อน เฮ้ย น็อต ต้องใช้โคบาสัตว์เอ้ย ไม่มี ห้องน้ำชาย มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล มีเราแค่คนเดียวในอาคารแห่งนี้เหรอ ได้ยินเสียงน้ำ charcoal tablet เอ๊ะ อะไรอะ อ๋อ เอาไว้แก้อาหารเป็นพิษ โอเค ไม้ โหเยี่ยว น้ำจากชักโครกสามารถเอา สามารถกรอกไปดื่มได้ เอาฮาปะเนี่ย โอเค หาดู คงไม่มีใครขี้อยู่หรอกเนาะ กระดาษทั้งนั้นเลย เล่นยากอยู่นะเนี่ย ต้องบริหารทรัพยากรดีๆเลยอะ มั่วซั่วไม่ได้ ของมีจำกัด แล้วศัตรูคือใครวะ มีโจรอยู่ในตึก หรือว่าเอาชนะตัวเอง อยู่รอดไปให้ได้ ไปวันๆอะไรเงี้ย เหมือนเกม Stranded Deep ที่ผู้เล่นต้องเอาตัวรอดบนเกาะร้าง เล่นได้คนเดียว ฮึโอเค กูรู้ละ <laughs> มันต้องมีอสูรกายหรืออะไรอยู่ในนี้แน่ๆ เฮ้ย แล้วถ้าเกมอย่างนี้มันสามารถเล่นได้มากกว่าหนึ่งคนมันจะสนุกมาก ควรจะเป็นอย่างนั้นว่ะ อย่างนี้น่าจะมีอสูรกายรอเล่นงานเราอยู่ Mystic Studio ตู้น้ำ ต้องมีขวดเปล่า ไม่งั้นเก็บมาได้ แถวๆนี้น่าจะมีมั้ง ตรงไหนมีขวดเปล่าให้กูบ้างครับ มีขวดเปล่าให้กูไหมครับ จะกรอกน้ำครับ มีใส่สกอตเทปครับ เอามาทำเหี้ยอะไรครับ โอเค ได้น็อตมาตรง ต้องการน็อตสี่ตัวเพื่อทำฟิลเตอร์ เสียงเหมือนซอมบี้เลยว่ะ ซอมบี้รอแดกเราอยู่เหรอ โอ้โห ตัว E ตัว E ยังปรากฏ กูอยู่ตั้งไกลให้กด E ทำไม เฮ้ย หนาว โอ้ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อย่างเงี้ย กลับบ้านดีกว่า กลับไปผิงไฟ ผิงไฟเพื่อไออุ่น เฮ้ย แนวกัน ยังไงกูมีอาวุธ โอเค มีปืน มีปืน ยิงได้ไหม ยิงได้ด้วย โอเค กูมีอาวุธละ แต่กลับบ้านก่อน เฮ้ย หนาว หนาว เชี่ยทางออกอยู่ไหนวะ ชิบเป่งละ หลงทาง เอาทางออกอยู่นี่ เฮ้ย ขวดเปล่า เชี่ยเต็ม ทิ้งเลยดิ ทิ้งของก่อน ทิ้งของ ทิ้งกระดาษไป เอ้ย กระดาษไม่ได้ กระดาษต้องใช้ก่อไฟ ทิ้ง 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 ทิ้งน็อตไปแล้วกัน โอเค ขวดเปล่าไม่ได้อีก ทิ้งผ้าไปก่อน เดี๋ยวมาเก็บ เอาขวดเปล่า กรอกน้ำเร็ว โอเค ดื่ม คลิกขวาเพื่อดื่ม เฮ้ย เสียงใกล้มาก แต่กูหนาวอะ เยอะ อ้าว ตาย เอาตายได้ไงอะ หนาวตายเหรอ หรือเลือดลดวะ เอาเชี่ย โหลดได้ไหม มี auto save ไหม เอาตาย ตายเลย ตายเลยอะ มีโอกาสให้กูแก้ตัวปะ โอเค มี มีโอกาสอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บอะไรมาบ้างแล้ววะเนี่ย ต้องฟาร์มใหม่เลยไหม โอ้โห ยัดเข้ เริ่มใหม่หมด พ่อมึง กูไม่ได้ save ไง โอ้ย สัตว์ หนาว โอเค ผมก็เล่นมาใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้แม่ง auto save มันให้เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก คราวนี้กู save ก่อนเข้า อ่ะ เราต้อง save บ่อยๆ เพราะความหนาวมันอันตราย ผมต้องไปไล่กวาดเก็บของข้างบนมาหมดเลย มา เริ่ม ต่อจากที่เราพลาดเมื่อกี้ ต้อง save ให้เป็นกิจวัตร อย่าลืมเป็นอันขาด เลื่อยเข้าไป เราก็จะได้ของมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปที่ฟลอร์สามเก้าปลดล็อกมันซะ ไป เป็นละ เป็นละ เมื่อกี้ไม่รู้ไง ลืมสังเกต โอเค ตรงนี้จะมีหน้ากาก เก็บมาใส่ แล้วก็ไปต่อได้ ฟาร์มห้องน้ำชายก่อนเลย เอ้ย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงก็ไม่มีอะไรมาก เศษผ้านิดหน่อย เอา มึงจะเปิดปิดประตู ปุ่มเปิดประตูน่าจะเป็นปุ่ม E ปุ่มเก็บของน่าจะเป็นปุ่ม F ไม่งั้นลวน อย่างที่เห็น มันจะมีปัญหา แต่เล็กน้อยครับเรื่องนี้ไม่ซีเรียส แต่ถ้าแก้ก็ดี gameplay จะได้ไหลลื่นหน่อย แล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้าย อยู่ในนี้กับเรา ผมได้ยินเสียง โอเค เราได้ charcoal tablet มาแล้ว item ไม่ได้สุ่ม spawn นี่หว่า ถ้า item สุ่ม spawn จะยากขึ้นกว่านี้ อันนี้คือมัน fix เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน งั้นก็คาดเดาไม่ยาก speedrun ได้ เสียงเหมือนคนนอนกรนเลยว่ะ ซอมบี้มั้ง น่าจะซอมบี้แหละ มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เอ้ย nail gun อ๋อใช่ เมื่อกี้กูตายตรงนี้ ถือปืน nail gun ใช้กระสุนเป็นไอ้นี่ป่ะ reload reload ด้วยลูกตะปู อ๋อ โอเค มาซอมบี้มึงมา กูจะยิงมึงด้วยตะปู ยิงให้หน้าคว่ำไอ้สัตว์มาดิ เปิด ในตู้มีแต่ไม้ ซอมบี้อยู่ไหนจ๊ะ หิวน้ำแล้วอะ กรอกน้ำได้ไหม ได้ <laughs> กรอกทีหายทั้งถัง กรอกได้ทีเดียว อ่า โอเค แดกเลย คลิกขวาเพื่อแดก งำ โอเคนะ ถ้าอาหารเป็นพิษเรามียา เดี๋ยวยาไปเก็บ น่าจะมีปุ่มแบบสำหรับเรียกปืนอ่ะ ไม่ต้องเดินตั้งถืออย่างนี้ตลอด มันเกะกะ กด X ก็ได้ กด X เรียกปืนลง holster อ่ะ ควรจะมี แล้วกด X อีกครั้งเพื่อเนี่ยตั้งท่าอย่างเงี้ย จะไม่ว่าเลย แล้วเวลาเลื่อยไม้ มีแอนิเมชันเอาปืน เอาปืนแนบไว้ข้างตัวหน่อยก็ดี ไม่ใช่หายไปอย่างนี้เลย จะบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ไหนซอมบี้วะ มีแต่เสียง น่าจะใกล้ๆละ เสียงแม่งไกลมากเมื่อกี้ เฮ้ย เราเริ่มง่วง เราเริ่มจะง่วงแล้ว Duct tape paper ฟาร์มให้ทั่ว อุ้ยหนาวแล้วนี่ไงหนาวแล้ว ออกเลยจ้า ความหนาวน่ากลัวกว่าซอมบี้ เราจะไม่ทน นี่ทางออกทางออก แล้วกูง่วงแล้วด้วย เดี๋ยวไปนอนพักเอาแรงๆ เอ้ยไปนอนพักเอาแรงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มใหม่ โอเค base camp go เริ่มเป็น เริ่มเล่นเป็นแล้วสนุก โอเค จุดไฟ charcoal ใส่กระดาษแล้วกัน ใส่แม่งให้หมดเลย ประมาณนี้ เราต้องรอให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอก็ได้มั้ง เราไปนอนเลยได้ปะ หรือต้องรอให้มันเย็นลงก่อน Sleep Sleep with me free breakfast เลื่อนไม่ได้ อ๋อ ได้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 ละ ได้แค่นี้ โอเค ก็ยังดี เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า นอนก็นอนเต็มอิ่มไปเลย เดี๋ยว ใส่ไม้เพิ่มลงไป ใส่ไม้เพิ่มลงไป ผ้า ผ้าได้นิดหน่อย ไม้ดีกว่า ไม้ work สุด โอเค นอนยาวๆ สักตื่นหนึ่ง ตอนนี้ตีหนึ่งสี่สิบแล้ว นอนแบบเกมเมอร์ <laughs> โอเค ตื่นอีกทีหกโมงห้าสิบเลย เราจะหิวน้ำ อ๋อ มีกราฟแบบนี้ เออ อย่างเงี้ยดี อย่างเงี้ยดี โอเคเลย เห็นด้วยครับ มีประเมินผู้เล่นว่าตื่นมาจะเจอกับอะไร อ่ะเชี่ยลืมถอดหน้ากาก <laughs> นอนทั้งหน้ากากเลย ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วกัน โอเค ไปลุยต่อ เรามีน็อตตัวหนึ่ง เอา เอาตะปูมาสำรองไหมเอ้ย ยี่สิบก็พอ เดี๋ยวคงมีให้เก็บอีก อ่ะ ลืมทำไอ้นี่ เล่นมาอีกรอบ Fabric โอเค เราคราฟหน้ากากมาอันนี้ว่ะ มันใกล้หมดแล้วอันนี้ เอาพกไปด้วย เผื่อหมด ครับอาวุธได้นะครับ ต้องใช้ซากปืนพกมาทำกระสุน ต้องใช้ปลอกกระสุนกับดินปืน เออ อันนี้เห็นด้วย สมเหตุสมผล lockpick ต้องใช้ steel lockpick crowbar ต้องใช้ crowbar แบบหักๆ ไปฟาร์มต่อ ในอาคารนั่นมันต้องมีของดี ของที่จะทำให้เรารอดตาย เราต้องทำอย่างนี้ไปจนถึงชั้นหนึ่งเลยป่าวะ มีอยู่สี่สิบชั้นเนี่ย ตู้น้ำเอาได้ปะ ไม่ได้ เสียง ได้ยินแต่เสียง แต่ไม่เห็นตัว พี่แกอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ อาจจะไม่ใช่คนแถวนี้ ซึ่งก็ดีแล้ว เราก็หาของเราต่อไป เกมแนวฟาร์มของเอาตัวรอด ทำใจครับ มันอาจจะมีบางช่วงที่น่าเบื่อหน่อยๆ เพราะมันต้องเดิน ต้องเดินเช็คซอกเช็คมุม เออ เฮ้ย แล้วไฟฉายมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ลืมเอาเลื่อยมา อื้อหือ เจริญละ งั้นก็คุยเฉพาะที่มัน อุ้ย นี่ไง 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 ซอมบี้ใช่ไหม ยิงแม่ง นั่น เฮ้ย ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเหรอ ตาย ตายกูหน่อย ตายดิ เอ้ย แม่งไม่ตาย แม่งอึด เฮ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย อึดจังวะ อือหือ กว่าจะล่วง ไม่ลุกนะ ไม่ลุก โอทู เอ้ย หน้ากาก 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 โอเค โอเค <laughs> มีซอมบี้เว้ย แม่งอึด อึดซะด้วย โอ้ ต้องเอาไม้มาเลื่อย เอ้ย ต้องเอาเลื่อยมาไม้ ต้องเอา ต้องเอาเลื่อยมาเลื่อยไม้ <laughs> พูดผิดพูดถอกหมดแล้วเนี่ย ได้น็อตมาตัวที่สอง โอเค หาต่อไป หาต่อไป บรรยากาศ เสียงบรรยากาศวังเวงดี อันนี้โอเคผ่าน ช็อกโกแลตบาร์ กุญแจ เฮ้ย กูได้กุญแจอะไรมาด้วย โอเค เดี๋ยวคงจะมีให้ไขแถวๆนี้ กูลืมเอาเลื่อยมานี่ดิ ไอชิปเป่ง ไว้มาอีกรอบแล้วกัน ไม่เป็นไร ของก็เต็มละ งั้น อืม โอเค กลับไปเอาเลื่อย ของเต็มพอดี ไปเอาลูกตะปูด้วย reload <laughs> เปลี่ยนแม็กปืนตะปู โอเค เริ่มเล่นเป็น ไป เอาของไปเก็บ นี่เรา craft ได้ยัง Saw blade Rope เอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้มัดของเหรอ ยังไม่ต้องครับ เอาที่ต้องใช้ก่อน เก็บไปให้หมด มีน็อตสองตัวแล้วขาดอีกสองตัวเราจะกรองน้ำเองได้ กุญแจกับเลื่อย โอเค ลูกตะปู เอามา เผื่อต้องยิงใครอีก แม่งต้องมีซอมบี้แน่ๆ ไม่มีแค่ตัวเดียวหรอก ชัวร์ สิ่งมีชีวิตบนตึก สี่สิบ ชั้น มันต้องมากกว่าหนึ่งตัวอยู่แล้ว กลับเข้าไป อืม โดยรวมผมว่าทำเกมออกมาได้ดีนะ ปรับเรื่องกราฟิกให้ดีขึ้นอีก แล้วก็ทำตามที่ผมบอกกับเรื่อง ยู ไอ อย่าให้มันรกเกิน แล้วเกมคุณจะรุ่งโชติช่วงชัชวาล เชื่อผม <laughs> แม่เมื่อไหร่จะมีคนมาจ้างผมเป็น game designer สักทีวะ ถ้ามีคงดี ผมมีไอเดียอยู่ในหัวเพียบเลย เพียงแต่มันเนรมิตออกมาเป็นจริงไม่ได้ ผมเขียนโค้ดไม่เป็น ไม่ได้จบมาทางด้านนี้นะครับ แต่เล่นเกมมาเยอะ รู้ว่าเกมเมอร์ต้องการอะไร อ๋อ นี่ไง Unlock the door มีของเก็บ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม เสียง เอาไว้ทำอย่างนี้นี่เล่า เฮ้ย <laughs> ยิงไม่ทะลุ ลองดู ลองดู มา มึงมา แม่สาวออฟฟิศ ยิงเยอะๆ ไม่เน้นหัวละ ตัวเลยแล้วกัน วายไปละ เออ ชอบแอนิเมชัน reload เวลาถอยแล้วหัวไม่หันตาม เออ ตายทีแม่ง อึดเหลือเกิน อีเจ๊ ไม่มีซอมบี้คลานที่พื้นเหรอวะ ถ้ามีจะดีนะ น้ำ ไม่มีขวด เดี๋ยวไปหาขวดตำรวยมา น็อต ผ้า โอเค มันต้องมีของดีถ้ามีซอมบี้เฝ้า สกอตเทป กระดาษ กล่องเครื่องมือ หยิบมาให้หมด สายไฟ มันต้องมีประโยชน์กับเราในภายภาคหน้า ระวังซอมบี้ด้วย โอเค คราวนี้กูไม่ลืมเลื่อยละ เฮ้ย น็อต ไอ้นี่แหละที่ต้องการ น็อต เก็บ เกมเก็บของ สนุกตรงที่ได้ฟาร์มนี่แหละครับ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ คนเล่นจะสนุก คนดูจะเบื่อ ปกติ เลื่อยโต๊ะซะ อยู่น้ำแล้วอะ อยู่น้ำแล้ว อยู่น้ำแล้ว เออ ไม่มีขวดน้ำ กลับออกไปเอาขวดน้ำก่อน กูต้องทำอย่างนี้อีกรอบวะเนี่ย โอเค กลับออกไป กลับทางนี้ได้ไหม โอ้ย สตามิน่าหมด อยู่น้ำแล้วเลือดลด หิวข้าวด้วย แดกก่อน มันฝรั่ง แก้อิ่ม เอ้ย แก้หิว คลายหิวไปก่อน base camp ไป จะไปโผล่ไหน มาโผล่ที่นี่เฉยเลย อันนี้ไม่สมจริงละ ไม่ใช่ละ ควรจะตัดทางออกเมื่อกี้ออกครับ ให้มันเข้าออกได้ทางเดียวพอ ตามแปลนตึกดีกว่า อย่าทำอย่างนี้ <laughs> อย่าทำอย่างนี้เลย ขวดน้ำ สองขวด แล้วก็เลื่อย เลื่อย เลื่อย ปืนตะปู เอากระสุนมา โอเค ใช้ปืนตะปูไปก่อน มึงรีบจัดแจงไปห้องเมื่อกี้ให้ไว ไปกรอกน้ำ แม่ใช้ให้กรอกน้ำ Let's go เดี๋ยวนะ หน้ากากกรองเราใกล้จะหมดแล้วด้วย เรามีเวลาที่จำกัดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น น้ำต้องมาก่อน เพราะกูกำลังจะตาย จากการขาดน้ำ เติมน้ำเร็ว ดื่ม หมดแล้วเหรอ ดื่มอีก อืม โอเค หาของต่อ ต้องคราฟผ้า ต้องคราฟผ้ามาทำหน้ากากต่อ ไม่งั้นเราแย่แน่ อย่าไอ้ตรงนี้ยังไม่ต้องเอา เรารู้อยู่แล้วเป็นไม้กับตะปูอะ ยังไม่ต้องเลื่อย เสียเวลา ใช้เวลาเยอะ น็อต พบละ เฮ้ย ฮะฮะ เสียง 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 เสียงมาจากไหน เอาขวดน้ำในนี้ก็มี กูออกไปทำไมวะเนี่ย พ่อมึงมา เอ้ย แม่มึง เอ้ย มันตัว ตัวเก่าฟื้นหรือไงเนี่ย เฮ้ย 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 อย่าเข้ามานะ เฮ้ย ติด ติดโต๊ะ ไอ้เหี้ยโดน อื้อหือ ติดโต๊ะ สัตว์เอ้ย บักแดก เฮ้ย ติดโต๊ะ เฮ้ย ติดสถานะ เลือดออก เฮ้ย หนี เอ้ย เอาตายละ มันฟื้นได้ด้วยเหรอ เชี่ยติดโต๊ะ ไอสัตว์เอ้ย จุกไม่เป็นผล เลือดไหลหวบเลย โอ้โห ออกก่อน ออกก่อน ออกก่อนเลย แย่แล้ว ตายแน่ ตายแน่ เอ้ย ไม่น่าจะถึงอะ ไม่น่าจะถึง บายบาย ลาก่อย เอือ โอ้ยไว้มาเล่นใหม่ กูพอแล้ววันนี้ เออแต่เกมสนุกดีใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่ <laughs> ใครอยากให้ทำคลิปเพิ่ม อยากให้ผมเล่นต่อไหม คอมเมนต์ หรือพอแค่นี้เบื่อ เม้นมา เม้นมา อันนี้เกมคนไทยนะครับ คิดซะว่ามาเก็บข้อมูลแล้วก็ช่วยเขา ช่วยเขาพัฒนาเกมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ผมสนับสนุนคนไทยเต็มที่ ออกมา เฮ้ย ผมจะเล่นต่อ แล้วเดี๋ยวไปทำคลิป บ๊ายบาย